สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านสวัสดีนักแสวงโชคทุกท่านนะครับที่แวะเวียนเข้ามาชมตัวเลขพารวยหวยสูตรนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นดับบนนะครับ ประจำงวดวันที่สิบหกมีนาสองห้าหกสามนะครับทุกท่านดับบนนะครับ หลักร้อยนะครับ สิบหกมีนาสองห้าหกสามนะครับ สูตร สูตรนะครับ สูตรไม่ต้องคำนวณนะครับทุกท่าน ไม่ต้องคำนวณนะครับ เอาเรามาดูกันนะสูตรไม่ต้องคำนวณนะครับ ถามว่าเลขได้มาจากไหนนะครับมาเลขตัวเลขหนึ่งเดียวที่ได้มาครับจากหลัก เราใช้หลักพันนะครับใช้หลักพัน ใช้หลักพัน เป็นตัวดับนะครับ หลักพันของงวดที่แล้วนะครับ หลักใช้หลักพันของงวดที่แล้วนะครับ งวดที่ผ่านมา อ่าเป็นตัวดับนะครับเป็น เป็นตัว ดับ ร้อยบน นะครับ ในงวดถัดไปนะครับ อ่าง่ายไหมครับไม่ต้องคำนวณนะครับ กดมีเท่านี้นะครับอ่า มีเท่านี้นะครับกด อ่าเรามาดูสถิติกันนะครับ เรามาดูสถิติกันเลยนะครับอ่าเพื่อความ นะครับ มาดูสถิติกันเลยครับ อืม เดี๋ยวผมขีดหลักพันนะครับหน่วยสิบร้อยพันหลักพันนะครับนี่ฮะเจ็ด หลักพันนะครับ อ่านะครับ ใช้หลักพันนะครับเป็นตัวดับหลักร้อยบนนะครับอ่าเรามาดูครับ อ่างวดแรกนะฮะ อ่า งวดแรกนะครับ หลักพันคือเลข เจ็ดนะครับเราใช้เป็นตัวดับนะครับมา ตัวดับ อ่าหลักร้อยบนนะครับ ในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อไปนะครับต่อไปนะครับโอเค นะครับ หลักพันงวดนี้คือเลขเจ็ดนะครับเราใช้เป็นตัวดับหลักร้อยบนในงวดนะต่อไปนะครับเห็นไหมฮะปากกาแดงนะฮะ ปากกาแดงจะชัดกว่านะ อ่าเห็นไหมฮะ งวดต่อมาหลักร้อยออกอะไรครับหนึ่งสามสี่เห็นไหมฮะหนึ่งสามสี่เนี่ยตัวดับของเรา เอาอยู่นะครับไม่มานะครับเห็นไหมฮะ งวดต่อมา หลักพันคือเลขเจ็ดนะครับนี่ฮะใช้เป็นตัวดับหลักร้อยบนนะฮะ ขยายหน่อยสิ มองไม่ชัดใช่ไหมฮะ เดี๋ยวขยายแป๊บหนึ่งนะครับ ขยายไม่ได้เลยไงอ๋อมาแล้วครับนี่ฮะ นะครับ อ่าเป็นตัวดับหลักร้อยบนในในงวดต่อไปนะครับงวดต่อมาออกแปดสองสี่เจ็ดไม่มานะครับก็ผ่านนะครับหลักตัวดับของเรานะครับ งวดต่อมานะครับ เลขสี่นะครับอ่าแล้วก็ใช้เลขสี่เป็นตัวดับนะฮะนี่ฮะ งวดต่อมาออกหกห้าศูนย์หลักร้อยคือเลขหก นะฮะอ่าผ่านนะครับ อ่างวดนี้ได้เลขห้านะครับเป็นตัวดับบนในร้อยบนในงวดถัดไปนะครับ อ่า งวดต่อมาออก อ่าหกสองแปด นะครับก็ ก็ผ่านนะครับนี่ฮะ อ่า ต่อไป อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำเงิน อ่าบวกว่าที่ตัวดับนะฮะนี่ฮะนี่ฮะอ่าตัวดับนะครับอ่า แป๊บหนึ่ง อ่านี่ฮะ อ่า ต่อไป หลักพันคือเลขสี่นะครับเราก็ใช้เป็นตัวดับหลักร้อยบนในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมาออกเจ็ดหกเจ็ดหลักร้อยคือเลขเจ็ด สี่ไม่มาก็ดับนะครับ อ่าไม่ต้องคำนวณนะครับสูตรนี้นะฮะไม่ต้องคำนวณเลยนะครับ อ้าวดูต่อนะฮะ ดับร้อยบนเดี๋ยวผมเขียนไว้ด้านข้างนะฮะดับร้อยบนนะครับ ดับบนนะครับ หลักร้อยนะครับ ไม่ต้องคำนวณนะครับ อ่า ไม่ต้องคำนวณ อ่า สิบหกมีนานะครับ หกสาม คือ อ่ามาแล้วนะครับอ่า ก็เดินต่อเนื่องนะครับทุกท่านอ่ามาดูงวดต่อมาครับนี่ไหมฮะ หลักพันคือเลขเก้านะครับเราก็ใช้เป็นตัวดับนะหลักร้อยบนในงวดถัดไปนะฮะ อ่างวดต่อมาออกสามสามหนึ่งนะฮะ ผ่านนะครับ อ่างวดนี้เลขศูนย์นะครับหลักพันใช้เป็นตัวดับร้อยบนในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมาออกสามสองสี่อ่าผ่านนะฮะ ต่อไปหลักพันคือเลขหนึ่งนะครับใช้เป็นตัวดับร้อยบนนะฮะในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมาออกห้าสองหกก็ผ่านนะฮะ ต่อไปหลักพันคือเลขสองใช้เป็นตัวดับร้อยบนในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมาออกสี่หกหนึ่งนะฮะหลักร้อยคือสี่ผ่านนะครับอ่า ต่อไป หกนะครับคือหลักพันใช้เป็นตัวดับร้อยบนในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมาออกศูนย์ห้าห้านะฮะผ่านนะครับ ดับร้อยบนนะครับดับบนหลักร้อย งวดต่อมาหลักพันคือเลขสี่เราก็ใช้เป็นตัวดับ ร้อยบนในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมาออกหกสี่เจ็ดนะครับ หลักร้อยคือหกก็ผ่านนะครับ ต่อไป เลขสามคือหลักพันนะครับใช้เป็นตัวดับหลักร้อยบนในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมาออกเจ็ดหกห้าหลักร้อยคือเลขเจ็ด สามไม่มาก็ดับนะครับ ต่อไป เลขเก้านะครับหลักพันคือเลขเก้าใช้เป็นตัวดับหลักร้อยบนในงวดถัดไปนะครับงวดต่อมาออกศูนย์ ศูนย์ หกหลักร้อยคือเลขศูนย์ผ่านนะครับเก้าไม่มา มาศูนย์ งวดต่อมาหลักร้อยบนเอ้ยหลักพันคือเลขเจ็ดนะฮะเราใช้เป็นตัวดับหลักร้อยบนในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมาออกสี่เจ็ดหกก็ ผ่านนะครับเจ็ดไม่มาหลักร้อยนะครับดับ งวดต่อมาครับห้าอ่า หลักพันคือเลขห้าเราใช้เป็นตัวดับร้อยบนในงวดถัดไปนะฮะ งวดต่อมาอีกเจ็ดแปดเจ็ด ก็ผ่านนะฮะห้าไม่มา ต่อไปแปดนะครับ หลักพันคือแปดเราใช้เป็นดับหลักร้อยบนในงวดถัดไปนะฮะ งวดต่อมาออกสามแปดแปดหลักร้อยคือเลขสามผ่านนะครับ ต่อมา หลักพันคือเลขศูนย์ใช้เป็นตัวดับหลักร้อยบนในงวดถัดไปงวดต่อมาออกหนึ่งเก้าเจ็ดหลักร้อยคือเลขหนึ่งผ่านนะครับเลขดับเอาอยู่นะฮะ ดับบนหลักร้อยนะครับ ไม่ต้องคำนวณนะครับ อ่างวดต่อมา เลขหนึ่งคือหลักพันหลักพันคือเลขหนึ่งใช้เป็นตัวดับหลักร้อยบนในงวดถัดไปนะครับงวดต่อมาออกห้าหกสี่ ผ่านนะครับหลักร้อยดับ ต่อมาหลักพันคือเลขสองใช้เป็นตัวดับบนในงวดถัดไป งวดต่อมาสามตัวออกสามเจ็ดห้าหลักร้อยคือเลขสามผ่านนะครับสองไม่มา ต่อไปหลักพันคือเลขเจ็ดนะฮะใช้เป็นตัวดับร้อยบนในงวดถัดไปนะครับงวดต่อมาออกสองสองสามหลักร้อยเลขเจ็ดนะครับไม่มาก็ดับนะฮะ ต่อไปหลักพันคือเลขเจ็ดนะครับใช้เป็นตัวดับบน หลักร้อยในงวดถัดไปนะครับงวดต่อมาออกห้าสองสอง ก็ดับเอาอยู่นะครับทุกท่าน ต่อมาหลักพันคือเลขสามใช้เป็นตัวดับหลักร้อยบนในงวดถัดไปนะครับงวดต่อมาออกเก้าสองสี่หลักร้อยคือเลขเก้าผ่านนะครับสามไม่มา ดับนะฮะ อ่าต่อไปครับ หลักพันคือเลขเก้าใช้เป็นตัวดับหลักร้อยบนในงวดถัดไปนะครับงวดต่อมาออกห้าสี่หนึ่งหลัก ร้อยคือเลขห้าเก้าไม่มาก็ผ่านนะครับดับ อ่าดับร้อยบนนะฮะทุกท่าน อืมดับบนหลักร้อยนะครับอ่า ต่อไป หลักพันคือเลขศูนย์นะครับใช้เป็นตัวดับหลักร้อยบนในงวดถัดไปนะครับงวดต่อมาออกเจ็ดเจ็ดสี่หลักร้อยคือเลขเจ็ดศูนย์ไม่มาก็ผ่านนะครับเลขดับบนหลักร้อยนะครับ อ่า อ่าดูต่อฮะนี่ฮะนี่ฮะ หลักพันคือเลขหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็ใช้เป็นตัวดับบน หลักร้อยในงวดถัดไปนะครับงวดต่อมาออกสองสองเจ็ดหลักร้อยคือเลขสองผ่านนะครับดับหนึ่งไม่มานะฮะ ต่อไป หลักพันคือเลขเก้านะครับ ดับบนของเราในงวดต่อไปหลักร้อยคือเลขเก้านะครับงวดต่อมาออกสี่ศูนย์สาม ก็ผ่านนะครับดับบนหลักร้อยนะฮะ ต่อมาครับ หลักพันคือเลขหนึ่งเราใช้เป็นตัวดับหลักร้อยบนในงวดถัดไปนะครับงวดต่อมาออกเก้าสามแปด ก็ผ่านนะครับ ยี่สิบเจ็ดงวดนะครับทุกท่าน อ่ายี่สิบเจ็ดงวดนะครับ ต่อมาครับหลักหลักพันคือเลขห้านะครับอ่าเราก็ใช้เป็นตัว ดับหลักร้อยบนในงวดวันที่สิบ หกมีนานะครับมา ดับบนหลักร้อยนะครับคือเลข ห้านะครับ เลขห้านะครับทุกท่านนี่ ห้าดับบนหลักร้อยนะครับ งวดที่สิบหกมีนานะครับ ดับบนหลักร้อยคือเลขห้านะฮะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี มีโชคร่ำรวยกันทุกคนนะครับ